โตพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาบรรยากาศตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยอยู่ทางบ้านน้องหมู เนาะ ทางเฒ่าแม่เพิ่นขุดจังเด้จุยจุยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างเพิ่นก็ทันได้เลิกได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าโอ้ จัดหนักจัดเต็มจนค่ำเลย 4-5 โมงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วมื้อนี้บ่เตียงก็หากมาแต่หาน้องตะพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเอาเครื่องเอาของไปให้เรา ก็เลยผ่านมาทาง บ้านน้องหมูพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยเห็นทางตู้เมเพิ่นขุดสังจุยจุยอยู่ สบายดีเด้อตู้
สบายดี
เฮ็ดหยังน่ะขุดหยังน่ะขุดหาไม้ขนูนบ่
<laughs> ก้นไม้นี่เลย
ก้นไม้
ก้น
ก้นตอนี่
ก้นตอออก
ป๋อแต่คือแน่นอนแท้ โอ้ยก้นได้อยู่บ่นี่ มาเสียมซื่อนี่มีเสียมจกว่าซั่นน่ะ ไอ้พี่น้องคิดว่าเราหาขุด อันน่ะมีหยังสิดอก โอ้สร้างเบิ่งก็ทันได้เลิกบ่มื้อนี้
ยัง
โตพี่น้องเอ้ย เฮ็ด จัดหนักจัดเต็มอยู่ดอกจนค่ำ โอ้คนกลุ่มๆอยู่พี่น้องนี่เนาะ โต มา โอ้สบายดีเด้อสร้างเด้อ โดยพี่น้องมาบ่ทันมื้อนี้มามื้อนั้นบ่ทัน ได้ฝากเอ็มร้อยไว้นำน้องโม่เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
โอ้ยโดยพี่น้องเอ้ย ทั้ง ตู้พอเพิ่น3คนบ่สร้าง
แม่น
โอ้ โดย พี่น้องนี่เนาะ บล็อกใหญ่ขนาดนี้เนาะเคยก่ออยู่บ่บล็อกใหญ่ไปสิ
บ่เคยหา
บ่เคย
ก่อน
เนาะ
หาก็มีปีนี้แหละ
หาก็มี
เนาะ
หาของใหม่
หาก็ออกปีนี้
โอ้
ก่อนก็บ่มี
ซ้ำกับเหลี่ยมกับซ้ำกับหน้าเสาเลยเต็มเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย ให้บอกกำแพงเมืองจีน โพดโพ ไอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มี นั่นซ้ำน้ำเย็นๆมาผากสร้างซ้ำมีร้านค้าอยู่บ่แถวนี้
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
พุ่นบ่
บ้านใหญ่
โอ้เข้าไปในบ้านพวกพี่น้องเนาะ โอ้ใหญ่ดีเนาะนี่ นาน โต โดย เน้นเป็นเน้น
เออแม่นแล้ว แม่นคัก
คักคักคัก เน้นนาถาวรพี่น้องเอ้ย เสนหมูติดมันจะจันบ่น่ะ
แม่น
อ๋อได้อยู่บ่
แล้วในนี้นี่
ลายได้ช่วงนี้เนาะ
หลายอยู่ปีนี้
แต่ฝนตกแห้งๆนี่คักอยู่
ฝนตกก็เรื่อยได้เดือน4มา4-5เทื่อได้ฝนตกนั่นมันหลายอยู่จันปีนี้
โอ้ โดย พี่น้องเอ้ย มีแต่ทั้งอันนี้เพิ่นจ้างเท่าไหร่พอตัวพอ
นี่ได้เฮ็ดต้นกับเทคาน บ่ได้แพงแต่เพิ่นจ้างไปถึงนะ
เท่าไหร่ก็เบิด
15,000
15,000
นี่นะ
2 4 6 8 10 12 14
ได้แต่ค่าเสา
15ต้น
เสามันพอตั้งมันต้นละพันเลยเด้
โดย
ตัวนี้เฮ็ด มันคือของ
โดยก็สำคัญกับเสียบ้านบ่เตียงเนาะ เรื่องเสียบ้านบ่เตียงก็จ้างต้นละพันคือกัน
ต้นละพันอยู่แต่นั่น จ้างเป็นต้น
สำคัญพี่น้องเอ้ย ก็เอวเทคาน
เออ เทคาน ติดผาเห็ดหลังแล้วว่ากันไหม
โดยอันนี้ขั้นตอนหนึ่งเนาะ
แม่นแล้ว
พี่น้องเอ้ย
ย่านสร้างเห็ดน้ำบ่ทันเพราะว่ายามฤดูเลยเด้
ก็จะลงให้ลงหน้านี่เนาะ
แม่น ลงหน้าแน่มันก็ยังบ่ได้ปลูกอยู่เดี๋ยวนี้ก็
โดย
เฮ็ดแต่น้ำเฮือนนี่แหละปีนี้ ตลอด
เอากระสั้นนั่นนะทั้งตู้พ่อบัดเข้าไปในบ้านซื้อน้ำสู่กันกินนี่เด้อ
ขอบใจขอบใจอยู่นี่แฮง
โดยเฮาบ่ได้ซื้อน้ำมาฝากและสู่กันกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยสร้างนี่แหละ ไป คักก็ดี ใช้น้องหมู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แบกเยิงๆได้อยู่บ่บุครับ โอ้ย สร้างว่าแท้ ก็เอวเทคาน ต้นละ1,500ยาละบ่ ใส่น่ะเบิ่งนึกว่าจักจันน่ะใช่ให้นะไอ้นาง มาเบิ่งด้วยน่ะ โอ้สบายดีเด้อน้องเด้อ พี่น้องเอ้ยโอ้เบิ่งฮะ เบิ่งว่าพี่เบิ่งตังให้ระเบ้าเบิ่งนี่สบายดีป้าลุงดู
สบายดี
โอ้คือเหล่หุยแท้นี่ตังติดบ่มือซั่น
โดย
โดยพ่อ แม่นบ่
โดย
ตังหรือว่าอันนี้นะนี่เล็บมันนี่นะ แม่นบ่ตัง
สีเล็บ
จะใส่สีเล็บแต่ว่าโอ้ย เบิ่ง นี่พี่น้องไอ้บ่เตียงก็เคยติดอยู่แต่ก่อนนี่นะ ใช่คือบ่มีตังก็เบิดแหละนี่
แม่นมันบ่เหนียว
ไม่ก็ เป็นลุ่มอยู่ อันสองอันก็พอแล้ว
บ่แล้วเขาเจ้าเฮ็ดขายเด้
เป็นเฮ็ดขายแต่พอเพิ่นจักควมมัน
แม่น น้องนาวาซื้อ
เอาไม้หลายนี่ บ่เตียงเฮ็ดแต่ก่อนในช่องสามเหลี่ยมนี่แหละแต่มีแต่ต่างหลายกว่า
มันบ่เหนียว
ต่างเฮาบ่เหนียว
แม่น
เบิ่งหา
<laughs> มาหาโตบ่
หกโตทั้งอีก
หกตัวทั้งมีอี
โดย
เอ๊ จักจั่น มีฮอดจิโร่บ่นี่จักจิโร่ก็ติดเอาบ่ สิเฮ็ดได้สิกินน้ำกันแบบไดนี่
บ่ได้
บ่ติดให้เพิ่น
พี่น้องเอ้ยหากไปติดนี่
โดย
แต่เว้นแต่เช้าแต่เช้าผมไปติด
บ่
มันแดดมื้อเว้นนี่ก็บ่เห็นอีก
บ้างเท่าไรเพิ่นขาย
15
15,000
โดย
15,000ได้ติดได้จักตัว <laughs> บ่ละ ติดได้จักตัวนี่นะ แต่ว่าไปซื้อเอาแมงกะจันดีกว่าจัก ได้อยู่บ่50ตัว
บ่ฮอด
ว้ายเช้าฉันไปซื้อเอาจักจันกินรถอันนี้นะ มันก็บ้างตังพี่น้องเป็นยางต้นไม้ ในกกภูกกไฮแต่ก็เอาบ่เตียง เคยไปเฮ็ดอยู่ผ่านมาเบิดแหละพวกนี้ แต่ว่าบ่ได้ไปเวลานี้แต่ไปที่ต้องไปแต่เช้า
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นไปกลางคืนว่าซั่น เนาะ กลางเว้นน่ะมันจะเฮตอนเช้าๆมันฮู้อยู่พี่น้อง ตอนเช้ากับตอนแลงกับแลงๆอีดีก็ฮู้อยู่มันบดๆไปสิก็ บ่ฮ้องเนาะ
แม่น ก็ใบไม้มันหลายมันบ่อยากเห็น
เอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปฉันมีแต่ อันนั้นป้าทาง เพิ่นก็ยังบ่เลิกค่ำแหละมื้อนี้
แม่สงสัยเพิ่นเฮ็ดซ้ำบล็อกนั่นบ่เจ้า
บอกเบิดบ่
แม่น บ่ทันก่อแล้วซ้ำ
บอกเบิดก่อน
แม่น
เอาเฮ็ดได้สบายนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เงินก็เบิดพร้อม
แม่น
จ่าย โอ้ยเนาะ มันใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยก้อนใหญ่ก็เลยโอ้เปลืองขนาด เบิ่งได้กองหมดหลายถ้าก้อนน้อยไปแปรหั่นพอนะพออยู่
200ก้อน
อีกประมาณจักร้อยบ่สิเบิด
เพิ่นว่าประมาณ200อีก
อีก200เพิ่นเป็น400
แม่น
เด้อ200ก้อนหั่นเบิดเท่าไหร่เนาะ
อยู่ประมาณ1,800,000 298เด้
เอาขายบ่จักจัน ฮะ บ่ขายบ่ ขายอยู่บ่เลยแต่ว่า
มันบ่พอขาย
บ่ขาย
เลย
จะเฮ็ดได้จังได
ตำกิน
ตามกินโอ้ยกระบาบกระบอกแซ่บบ่
แซ่บ
บ่มีแนวกินบ่นาง
บ่มี
ตายกระบาบกระบอกแท้ ชื่อเอาบ่มีบ่ในหมู่บ้าน
มี
มีอยู่
โดย
เพิ่นขายหยังในบ้าน
จักจั่นเด้อ
โตเท่าไรเพิ่นขาย
เป็นขายเป็นถุง
กลายเป็นธง
โดย
เท่าไรน่ะนะ
ถุงซาว
ธง3,000
โดย
เจ้าไปติดบ่ได้ได้ซำนี้ติ
โดย
จะคนกินนั่น
สอง
สองคนกินกับไผ
กับอีแม่
อ๋อบัดอันเอ้ยน้องได้ซั่นน่ะคือบ่ได้หลายคนนึง
เพิ่นมีสองคน
มีสองคนนี่
แม่นเฮือนเพิ่น
เอ้า สบ่
แม่น
อยู่กันสองคนนั่นนี่น่ะ เอาบัดผัวเพียแล้วไปใช้ซั่นน่ะ
แบบว่าไปๆมาๆบ่ค่อยอยู่หั้นนะ บ่นั่น
สร้างว่าใช่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็อยู่กับลูกสองคน
กระบะกระเบาะหลังนี่เฮือนเราติ
แม่น
ลูกก็มีผู้เดียวใช่บ่ อ๋อใช่ไหมเจ้าไปใช้ซั่นน่ะ
แม่น ไปเอาพื้น
แนวพื้น
หาพื้น
โดย
ประเทศไหนเฮ็ดหน้าไผเฮ็ดซั่น
ปีแล้วนี่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดแล้วนะ
แม่น
เอ้าจะเอาข้าวไปใช้กินซั่นน่ะ
ซื้อ
ซื้อเอา
โดย
โอ้แต่ก็แบบ
เพราะว่าส่วนหลายเพิ่นไปช่วยพี่น้องหั้นนะบางเทื่อพี่น้องก็ให้
กระบะกระเบาะ มาไปมาพี่จ้ะปะมานำมาตั้ง เดี๋ยวบ่าวสิเอาขนมให้มากินก่อน มาพี่น้องไปมาพี่ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเนาะมื้อนี้ เจ้าเอาขนมให้ไปกินก่อนกินบ่ขนม จะเข้าโรงเรียนอยู่บ่
โดย
โอ้เข้าป.หยังเลย
ป.3
ป.3 ล่ะ โธ่ แล้วก็เฮ็ด จูดสะอาดสะอาดเจ้าขุดเองหมดเลยบ่นี่กะ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย โดย มา
<laughs>
เอาขนมให้อีนางก่อน บ่าวก็ไปซื้ออีสางมาผากเลย เบิดแล้วพี่น้องเนาะ เอาขนมนี่
ขอบใจเด้อ
โดยเจ้าชื่อหยังก่อนนะ
น้องน้ำหวาน
น้ำหวาน
โดย
ก็อายุจักปีแล้ว
บ่จัก
บ่จักเลย
โดย
ตายผู้บ่าวถามแล้วจะฮู้ซะ ฮะเจ้าจักปี
แม่ก็ยังบ่จื่อ
แม่บ่เจอ
โดย
เอ้ยเนาะ เอาเงินให้เราก่อน ไปซื้อขนมกินมาแรงก่อน ซื้อน้ำกินซื้อจักจั่นแล้วไปตำ เอา50,000 ซื้อได้จักตัวนี่
ขอบใจเด้อ
ฮะ ซื้อได้จักตัวคิดว่า
5 ถุงบ่
5 ถุงพู
โดย
โอ้ต้องสิกินเบิดบ่บาทนี่
แม่นสิซื้อหลาย
บ่ซื้อหลาย
โดย
ซื้อเท่าละหน่อยติ
แล้วก็ซื้อ ดำถุง
ไปฉันไปซื้อเอาเด้อ
โดย
โดยสบายดีป้าดุงเนาะ
สบายดีเด้อ
<laughs> อยู่กับแม่สองคนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเอาข้าวเจ้าไปฝากน้องหมูก่อน ก็ได้เห็นเราไปหุงกิน พี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็ จะกินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ซื้อมาองุ่น กับข้าวเจ้าพอได้หุงกินเนาะกินข้าวเจ้าว่าแต่เก่า
แต่เก่ากินข้าวเจ้าเดี๋ยวนี้ข้าวเหนียว
โอ้ข้าวเจ้าเบิดบ่
บ่แบบว่ากินข้าวเหนียวได้แล้วก็กินข้าวเหนียว
อ๋อโอเค พี่น้องเอ้ยนี่ซื้อข้าวเจ้ามาฝากพอได้ นังเทื่อ ไว้หุงกินกับแกงน้ำหมกน้ำไม้เนาะ
โดย
แซ่บได้พี่น้องเอ้ยเอาน้องอะ
ใจหลายๆเด้อ
โดยพี่น้องก็หมักองุ่น สู่ตู้แม่กิน อ่ะเนาะนักบ่ป้าไปหั่นละนักกับป้าไปหั่นละ โดย ไปพี่น้องเอ้ยมีแต่สิกลับก่อนมันค่ำแล้วบัดนี้ กลับยังบ่ได้เมื่อเลยบัดนี้ขึ้นไปเซปูนต่อนะพี่น้อง
อืม
จะไปเซปูนมานี่ บล็อกยังบ่พอติเบิดเลยเนาะ
แม่น
เพราะมันต้องหอกมาพี่อีก
โดย
มันหนาเนาะประมาณจัก200ป๊าดโต
200เลยนี่
เอากำแพงเงินกับเจ้านาไปชิเลยบ่
บ่
อ๋อนี่ก็เอวซื่อเนาะให้มันแน่น
แม่น แม่น เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้สั่งแบบนี้ก็เลยแบบว่าตามที่เพิ่นสั่งมา
โดยทางผู้ใหญ่ เพิ่นคือจะให้มันแน่นนั่นแหละก็สิเว้าด้วยกันเนาะ
แม่น
แต่ว่าเอาบางๆมันก็สิบ่แน่นปานใดพี่น้องเอ้ย เอาก็เบิดแล้วเนาะ แล้วก็งบมาแล้วก็ตั้งต่อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ค่อยเป็นค่อยไป
อืม
ค่อยขับเคลื่อนไปทีละเล็กทีละน้อย โตได้ไปหาไปเยี่ยมชาวใต้อยู่บ่มัน
ไปมื้อนี้
พี่น้องเอ้ย มันไปเยี่ยมไปยามแล้วนี่แหละเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้กัน
แม่น
ก็เป็นใจโตนเราก็ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า คือว่าแหละคนท้องแก่จักสิคิดนะ ยากจักสิคิดหนักนำเรื่องท้องเรื่องไส้นี่ก็พอแฮง
อืม
บัด สิคิดบนอยู่บนเช้าก็พอแฮงพี่น้องเอ้ย บ่เคยได้ลูกได้เต้าก็ลำบากคิด อย่างหนึ่งแหละนั่นก็บัด โตนี่อีกโอ้ยจักเป็นหยังบ่ยามันนุ่มมันต้วยอยู่
หลายสิ่งหลายอย่างมาพร้อมกันเลย
แม่น
แม่น
บ่มีหม้องอยู่นี่ก็พอส่ำหนึ่งล่ะ บัดคิดตัวเรื่องลูกอีกบัดจักสิได้ง่ายได้ยากจักสิได้ปาด หรือบ่บัดถ้าได้ลูกออกมาแล้วสมมุติว่าได้อยู่ที่เพิ่น มันจักเสีย ควายจักเสียหมูบาดนี้โอ้หลายอย่างหลายอย่าง
ก็สำหรับสาวต้าก็สิบ่พอเดียวกับตอนเราตอนนั้น สถานการณ์หั้นนะ ก็พอเข้าใจอยู่ตอนนี้
คือกันกับน้องโมกี้เนี่ยเนาะ
แม่น
น้องโมมาหากี้ก็แล้วก็มีแต่ให้กับให้
โดย
มันคิดบ่ออกบอกบ่เข้าเด้พี่น้อง
แม่น
มันตื้อมันตันไปเบิดแหละเนาะ
โดย
เข้าใจอยู่เข้าใจอารมณ์อยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นเพราะว่าเราก็ผ่านจุดๆนั้นมาก็เข้าใจ
บ่ติไผ
แบบว่ามันสับสนเนาะเวลาแบบว่าบ่จักคิดสิ่งใดสิ่งใดแบบนี้นะมันกระทบเข้ากันเลยคิดหยังบ่ออกเลย
หลายเรื่องมาโฮมเข้ากันบัดเดียว
แม่น
แล้วสิคิดหยังคิดยาเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเอา มีแต่ว่าเจ้าก็ไป มันไปเยี่ยมไปยามหั้นแหล้วไปให้กำลังใจเพิ่น
แม่น มันก็ไปลิ้นนำเพิ่นอยู่
บอกว่าสู้ๆเดี๋ยวมัน ผ่านไปได้เราก็เคยผ่านจุดๆนี้มานี่แหละ
แม่น
ก็คนบ้านเดียวกันเนาะก็ สมหมู่คู่แหละ พี่น้องเอ้ยอยู่ในบ้านเดียวกันก็ไปให้กำลังใจเพิ่น
โดย
เอาสั่นไปอ้ายกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อน้องเด้อโดยสบายดีเด้
โดย สบายดีเดินทางปลอดภัยเด้อ
ออยู่ดีมีแฮง โดยพี่น้องเอ้ย ไปกลับก่อนเด้อตู้เด้อ โดยกลับก่อนเด้อสร้างเด้อ โดยอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยบุกขนาดเนาะสร้างกันเนาะ จนค่ำเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้ ไปพอเตียงขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้ขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะมื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมยามตามข่าวทางน้องหมูคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปหลังจากจบคลิปนี้บ่เตียงก็จะขอเข้าไปเก็บเครื่องเก็บของแล้วก็เดินทาง ขึ้นสู่เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเจอกันพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสบายดีพี่น้อง บ๊ายบายไป